ทางหลวงหมายเลข 2256 เป็นทางหลวงที่สำคัญที่ใช้เดินทางเชื่อมระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางสายสำคัญที่ใช้เป็นทางเลี่ยงในช่วงเทศกาล กรมทางหลวงจึงมีแผนการขยายทางหลวงหมายเลข 2256 ลพบุรีด่านขุนทด ตอนถนนโค้งบ้านท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ให้เป็น 4-6 ช่องจราจรต่อเนื่องตลอดแนวสายทาง แต่จากการตรวจสอบพื้นที่โครงการพบว่าโครงการตัดผ่านพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และอยู่ใกล้โบราณสถานและแหล่งโบราณคดีในระยะ 1 กิโลเมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการจำนวน 2 แหล่ง คือโบราณสถานวัดจันทาราม และแหล่งโบราณคดีบ้านชัยบาดาลทำให้โครงการเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดโครงการ กิจการ หรือการดำเนินการซึ่งต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2566 เพื่อให้เป็นไปตามมาตรา 48 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 และฉบับที่ 2 พ.ศ. 2561 และเพื่อให้การพัฒนาโครงการเกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ และประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาดังนี้ 1. เพื่อศึกษารูปแบบการพัฒนาโครงการ และแผนการดำเนินโครงการ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานประกอบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ 2. เพื่อศึกษารวบรวมและวิเคราะห์สภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน และดำเนินการประเมินผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นเนื่องมาจากการพัฒนาโครงการ พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงการ รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน เจ้าหน้าที่ภาครัฐ องค์กรเอกชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง โครงการอยู่บนทางหลวงหมายเลข 2256 มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่0+957 และจุดสิ้นสุดบริเวณกิโลเมตรที่4+625 ระยะทางรวมประมาณ 3.668 กิโลเมตร โดยมีพื้นที่ศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมระยะ 500 เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ และด้านโบราณสถานและแหล่งโบราณคดี ครอบคลุมระยะ 1 กิโลเมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ซึ่งแนวเส้นทางโครงการพาดผ่านพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านถนนโค้ง ตำบลชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาล และหมู่ที่ 3 บ้านท่าหลวง หมู่ที่ 4 บ้านเนินท่าหลวงฝั่งตะวันตก ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันถนนโครงการช่วงกิโลเมตรที่0+957 ถึงกิโลเมตรที่4+625 มีขนาด 2 ช่องจราจร ไป 1 ช่องจราจร และกลับ 1 ช่องจราจร ภายในเขตทาง 40-120 เมตร กรมทางหลวงได้ออกแบบรูปแบบการพัฒนาโครงการดังนี้ 1. รูปแบบถนน การพัฒนาโครงการเป็นการขยายผิวจราจรในเขตทางเดิม 40-120 เมตร จาก 2 ช่องจราจรเป็น 4-6 ช่องจราจร โดยรูปแบบถนนที่ก่อสร้างใหม่มี 2 รูปแบบดังนี้ รูปแบบเกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต หรือ Barrier Median ช่วงกิโลเมตรที่0+957 ถึงกิโลเมตรที่3+585 พื้นที่เกาะกลางกว้าง 2 เมตร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.5 เมตร จำนวน 4 ช่องจราจร หรือทิศทางละ 2 ช่องจราจร ไหล่ทางกว้างข้างละ 2.5 เมตร เขตทาง 40-120 เมตร และเสริมเสถียรภาพให้กับเชิงลาด โดยใช้กำแพงกันดิน ชนิด gabion wall และรูปแบบเกาะกลางแบบยก หรือ raised median ช่วงกิโลเมตรที่3+585 ถึงกิโลเมตรที่4+625 พื้นที่เกาะกลางกว้าง 5.10 เมตร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.5 เมตร จำนวน 6 ช่องจราจร หรือทิศทางละ 3 ช่องจราจร ไหล่ทางกว้างข้างละ 3.5 เมตร ทางเท้ากว้างข้างละ 3.45 เมตร เขตทาง 40 เมตร และมีระบบระบายน้ำใต้ทางเท้า ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.20 เมตร บ่อพักทุกๆระยะ 15 เมตร 2. รูปแบบทางแยก โครงการมีทางแยกจำนวน 2 แห่ง ดังนี้ บริเวณกิโลเมตรที่0+957 มีลักษณะเป็นทางแยกระหว่างทางหลวงหมายเลข 2256 ตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขลบ5130 จึงพิจารณาปิดแยกเพื่อลดการตัดกระแสจราจร และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง โดยรถที่เดินทางมาจากฝั่งตลาดปลาชัยบาดาลไปยังฝั่งบ้านถนนโค้ง ให้ทำการเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังจุดกลับรถที่ 2 บริเวณกิโลเมตรที่1+400 และฝั่งบ้านถนนโค้ง สามารถเดินทางข้ามไปยังฝั่งตลาดปลาชัยบาดาล โดยการเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังจุดกลับรถที่ 1 บริเวณกิโลเมตรที่0+480 และบริเวณกิโลเมตรที่3+675 มีลักษณะเป็นทางแยกระหว่างทางหลวงหมายเลข 2256 ตัดกับทางหลวงชนบทหมายเลขลบ5129 จึงพิจารณาปิดแยกเพื่อลดการตัดกระแสจราจรและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง โดยรถที่เดินทางมาจากฝั่งบ้านท่าหลวงไปยังฝั่งบ้านเนินท่าหลวง ให้ทำการเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังจุดกลับรถที่ 4 บริเวณกิโลเมตรที่3+875 และฝั่งบ้านเนินท่าหลวง สามารถเดินทางข้ามไปยังฝั่งบ้านท่าหลวง โดยการเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปยังจุดกลับรถที่ 3 บริเวณกิโลเมตรที่3+250 3. รูปแบบจุดกลับรถ โครงการได้คำนึงถึงความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม ทั้งในด้านการมองเห็น และระยะหยุดรถที่ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งพิจารณาการเข้าออกของชุมชนในพื้นที่ และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น จึงได้กำหนดจุดกลับรถจำนวน 5 ตำแหน่งดังนี้ จุดกลับรถ 2 ทิศทางจำนวน 3 ตำแหน่ง บริเวณกิโลเมตรที่0+480 กิโลเมตรที่3+875 และกิโลเมตรที่4+950 และจุดกลับรถทิศทางเดียวจำนวน 2 ตำแหน่ง บริเวณกิโลเมตรที่1+400 และกิโลเมตรที่3+250 1.50 4. โครงสร้างชั้นทาง โครงสร้างชั้นทางและผิวทางของโครงการออกแบบเป็นผิวทางคอนกรีตและมีความหนาตามมาตรฐานชั้นทาง 5. ระบบระบายน้ำ ประกอบด้วยระบบระบายน้ำตามขวาง ได้แก่ท่อลอดกลม ท่อลอดเหลี่ยม และสะพาน โครงการได้มีการออกแบบเพิ่มขนาดท่อลอดกลม เพิ่มตำแหน่งท่อลอดเหลี่ยม และต่อความยาวท่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของโครงการ ส่วนสะพานเดิมมีความกว้างเพียงพอ ไม่ต้องดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติม ซึ่งมีค่าส่วนเผื่อความปลอดภัยมากกว่า 1.50 ตามมาตรฐานการออกแบบของกรมทางหลวง และระบบระบายน้ำตามยาว เป็นระบบระบายน้ำใต้ทางเท้า โดยมีท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักใต้ทางเท้าทั้งสองฝั่ง 6. ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง โครงการได้มีการออกแบบและติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างแบบกิ่งคู่บริเวณเกาะกลาง ที่มีความสูง 9-12 เมตร ตลอดแนวเส้นทางโครงการ ให้มีแสงสว่างที่เพียงพอและเหมาะสมในแต่ละบริเวณพื้นที่ เช่นบริเวณชุมชน ทางร่วมทางแยก จุดกลับรถ เป็นต้น 7. สิ่งอำนวยความสะดวก ประกอบด้วยศาลาพักคอย พิจารณารื้อและก่อสร้างใหม่ในตำแหน่งเดิม เป็นรูปแบบศาลาพักคอยไทย F หรือโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ตามแบบมาตรฐานกรมทางหลวง และทางม้าลาย พิจารณาออกแบบทางม้าลาย บริเวณกิโลเมตรที่ 3+800 เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเดินข้ามทางได้สะดวก สำหรับผลการสำรวจและคาดการณ์ปริมาณจราจรในพื้นที่โครงการสามารถสรุปได้ดังนี้ กรณีไม่มีการพัฒนาโครงการ จะมีระดับการให้บริการอยู่ที่ระดับดีในปีพ.ศ. 2572 ถึง 2576 และลดลงมาอยู่ที่ระดับ E ในปีพ.ศ. 2581 ถึง 2586 รวมทั้งจะมีระดับการให้บริการที่เปลี่ยนแปลงเป็นระดับ F ในปีพ.ศ. 2591 ซึ่งจะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สามารถรองรับปริมาณจราจรได้ ควรจะต้องมีการปรับปรุงขยายทางหลวง เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้นในอนาคต และกรณีมีการพัฒนาโครงการจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้ระดับการให้บริการของถนนโครงการดีขึ้นมาอยู่ที่ระดับ A หรือการจราจรมีความคล่องตัวมาก ผู้ขับขี่สามารถเคลื่อนที่และใช้ความเร็วได้โดยอิสระ หลังจากที่ได้ศึกษาและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการ ทั้งในระยะเตรียมการก่อสร้าง ระยะก่อสร้าง และระยะดำเนินการ และบำรุงรักษา จึงได้กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้แก่ ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดโครงการ ให้ประชาชนบริเวณโครงการทราบถึงแผนการก่อสร้าง ติดตั้งป้ายเตือน สัญลักษณ์ และเครื่องหมายจราจรบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการให้ชัดเจน การตัดฟันต้นไม้ให้ผู้รับจ้างก่อสร้างดำเนินการเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่เขตก่อสร้างเท่านั้น หากพบสัตว์ป่าต้องให้โอกาสกับสัตว์ได้หลบเลี่ยงออกไปจากพื้นที่บริเวณนั้นได้อย่างปลอดภัย หรือช่วยเหลือออกจากพื้นที่กำหนดให้ติดตั้งกำแพงหินเรียง หรือ gabion wall บริเวณกิโลเมตรที่ 0+957 ถึงกิโลเมตรที่ 3+580 585 ให้แล้วเสร็จก่อนที่ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะสูงท่วมคันทางกำหนดให้มีการฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเพื่อลดผลกระทบด้านฝุ่นละอองติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราวโดยเลือกใช้วัสดุกันเสียงคือเหล็กความสูง 2.5 เมตรบริเวณชุมชนบ้านถนนโค้งชุมชนบ้านท่าหลวงและชุมชนบ้านเนินท่าหลวงฝั่งตะวันตกรวมทั้งต้องสอบถามความคิดเห็นของประชาชนที่อยู่บริเวณกำแพงกันเสียงก่อนดำเนินการติดตั้ง ติดตั้งเครื่องหมายชะลอความเร็วบนพื้นทางเพื่อให้ลดความเร็วลงและขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษจะตั้งกล่องรับเรื่องร้องเรียนเพื่อดำเนินการตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้น หากพบหลักฐานทางโบราณคดีในพื้นที่ผู้รับจ้างก่อสร้างต้องหยุดดำเนินงานในบริเวณนั้นและแจ้งสำนักศิลปากรที่ 4 ลพบุรีทราบทันทีเพื่อทำการตรวจสอบหลักฐานและปฏิบัติตามหลักกฎเกณฑ์ต่างๆตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและเมื่อก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จให้ทำการตรวจสอบสภาพอาคารระบายน้ำของโครงการหากพบว่ามีการอุดตันมีดินทรายทับถมหรือวัสดุกีดขวางต้องรีบดำเนินการนำออกโดยเร็วเพื่อไม่ให้กีดขวางทางระบายน้ำและสามารถระบายน้ำได้สะดวก กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาการศึกษาให้มีความเหมาะสมมากขึ้นจึงได้จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการศึกษาโครงการดังนี้ 1. การเตรียมความพร้อมของชุมชน 2. การเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ 3. การประชุมเพื่อหารือแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 4. การเข้าพบหน่วยงานสาธารณูปโภค 5. การประชุมเพื่อหารือมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม 6. การเข้าพบหน่วยงานโบราณคดี 7. การประชุมสรุปผลการศึกษาของโครงการ ซึ่งการดำเนินงานได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกกลุ่มเป้าหมายได้รับทราบโดยมีการสื่อสารข้อมูลผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆได้แก่การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โครงการ การประชาสัมพันธ์ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ในระดับจังหวัด อำเภอ และท้องถิ่น และการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย รวมทั้งได้ดำเนินการสำรวจความคิดเห็นหน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน ครัวเรือนผู้อยู่อาศัยบริเวณพื้นที่โครงการ พื้นที่อ่อนไหวทางสิ่งแวดล้อม และสถานประกอบการโดยใช้แบบสอบถาม พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เห็นด้วยกับโครงการ ซึ่งให้ความคิดเห็นว่าการพัฒนาโครงการจะก่อให้เกิดประโยชน์ทำให้เดินทางได้สะดวก ปลอดภัย ลดการเกิดอุบัติเหตุ และประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง กรมทางหลวงมุ่งหวังอย่างยิ่งว่าการพัฒนาโครงการจะเพิ่มประสิทธิภาพของโครงข่ายทางหลวงเดิม เพิ่มเติมความปลอดภัยในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม กรมทางหลวง ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ